ตัวนี้นะครับมันคือนมข้นหวานธัญพืชครับ FC
โอ้โฮ สี
ไม่มีคอเลสเตอรอลน้ำตาล 3 กรัม
อ๋อ
แบบนี้เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ
อา โอ้โฮ อื้อฮือ
มันเป็นนมข้นแบบที่ผมไม่เคยกิน เฮ้ยแล้วมันหอม มันอร่อย
อา โอ้โฮ
โหยนี่อร่อยมากบีแกน โคตรดี
ของดี
เฮ้ย
<chuckles> ไม่พอ
อีกสักที เฮ้ยคือน้ำตาลมันน้อยมากครับแต่ว่ามันหวานนะหวานอร่อยเลยอะหวานเหมือนนมข้นธรรมดาทั่วไปเลยอะแต่เป็นสูตรธัญพืชอะ
จริงเหรอ? ฮือ
ก็คือเจด้วยนะ
เออ อืม โอ้โฮ
เฮ้ยอร่อยมาก คือใครที่เป็นสายสุขภาพเนาะ
อืม
ผมแนะนำเลยนมข้นหวานกินตัวนี้ผมว่าโอเคเลยครับ
ติดบ้านไว้เลย อื้อฮือ
อร่อยจริง
เฮ้ย โอ้โฮ
ปักตะกร้าไว้ให้ จัดไป